สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวลูกสาวหล่าอีกแล้วนะคะ วันนี้ครัวลูกสาวหล่าจะพามาทำเมนูแกงข่าไก่ค่ะ เราไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับวัตถุดิบในการทำแกงข่าไก่วันนี้นะคะ ก็จะมี ข่า ตะไคร้ มะเขือเทศ ต้นหอมผักชี พริกสด มะขามเปียก กระเทียม หอมหัวใหญ่ เกลือ น้ำตาล ซอสหอย น้ำปลา นมข้นจืด ผงปรุงรส พริกทอดกรอบ เห็ดนางฟ้า และก็ปีกบนนะคะ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือน่องเล็กค่ะ เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาตั้งหม้อเทน้ำลงไปค่ะ ตามด้วย ข่า ตะไคร้ มะขามเปียก หอมใหญ่หั่นชิ้น กระเทียมทุบหยาบ มะเขือเทศหั่นชิ้น ปรุงรสด้วย ผงปรุงรส เกลือ น้ำตาล ซอสหอย และน้ำปลาค่ะ รอให้น้ำเดือดนะคะ แล้วค่อยใส่ไก่ลงไปค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไก่ลงไปได้เลยค่ะ ต้มต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าไก่จะสุกค่ะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ และตอนนี้นะคะ ไก่ของเราก็เริ่มสุกแล้ว เราก็จะใส่เห็ดลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกหั่นเฉียงค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่นมข้นจืดลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ และตามด้วยโรยต้นหอมผักชีค่ะ เมนูแกงข่าไก่พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ